ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีท่านผู้บริหารทททนะครับ จากอ่าสำนักงานในภาคตะวันออกทั้ง หก สำนักงานนะครับอ่าสวัสดีคณะสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีแขกผู้มีเกียรติจากคณะมปอด้วยนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยวขอแนะนำตัวสักนิดนึงนะคะ ก็เนี่ยนะคะ ดิฉันนะคะนางสาวอันดามันชำนิประเสริฐกุลนะคะ เรียกสั้นๆว่าน้องไอซ์ก็ได้นะคะ มาจากททสำนักงานระยองค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจค่ะ
สวัสดีครับ ผมสอนนะครับสอนชัยเลิศเปรมดีนะครับ จากทททสำนักงานฉะเชิงเทราครับ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะเราสองคนนะคะได้รับเกียรตินะคะ ก็ให้มาเป็นพิธีกรคู่ขวัญกันในวันนี้นะคะ
ครับน้องไอซ์ครับวันนี้งานของเรามีอะไรบ้างครับ
ก็วันนี้นะคะงานหลักๆของเราเลยนะคะ ก็คือจะเป็นเอ่อกิจกรรมนะคะเล่าเรื่องราวนะคะ Point of View เก้าคูณเก้า มุมลับเที่ยวหน้าฝนภาคตะวันออกนะคะ โดยวันนี้นะคะเรามีกูรูกันถึงเจ็ดท่านกันเลยทีเดียวนะคะ ที่จะมาพูดคุยกับเราในวันนี้ว่ามุมลับๆในภาคตะวันออกเนี่ยจะมีมุมไหนตรงไหนที่ไหนบ้างค่ะ
ครับถือว่าน่าสนใจมากเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีนะครับยังไม่หมดเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมไฮไลท์ของเราภายในวันนี้นะครับนั่นคือกิจกรรมการอาบน้ำเพ็ญนะครับ อาบน้ำเพ็ญใต้แสงจันทร์นั่นเองที่จะทำที่เกาะเสม็ดนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสะดือทะเลนะครับ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจครับน้องไอซ์
ใช่ค่ะก็คือเป็นกิจกรรมนะคะที่เอ่อเรียกว่าเสริมสร้างสิริมงคลในชีวิตนะคะ ก็คือเป็นการอาบน้ำเพ็ญใต้แสงจันทร์ก็คือกิจกรรมนี้นะคะก็คือจะจัดทุกวันที่เป็นคืนวันเพ็ญนะคะหรือเป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงเท่านั้นค่ะ
พี่ๆท่านไหนที่เป็นสายมูนี่